เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ราตรีหนึ่งยาวนานสำหรับคนผู้ตื่นอยู่ ระยะทางโยชน์หนึ่งยาวไกล สำหรับคนผู้เมื่อยล้า
ความหวัง
สังสารวัฏยาวนาน
อย่า
สำหรับคนพาลผู้ไม่รู้แจ้งสัจธรรม
ใจตัวเราเองห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังช่อง 3 วันนี้เราสัญจรกันมาที่วัดพระราม 9 นะคะ ตลอดระยะเวลา 2566 ที่ผ่านมาหลายคนคงประสบพบเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่ทั้งดีและทั้งไม่ดีกับตนเองวันนี้เป็นอย่างไรอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปก็เป็นเรื่องที่เราก็อยากจะรู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่สงบร่มเย็นนะคะ ดิฉันโชนรังสีเฉลิมชัยกิจค่ะวันนี้มาเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นพิเศษและช่วงท้ายรายการเราจะมีมอบของขวัญคืออะไรเดี๋ยวเราไปตามพบกันตอนนี้เรากำลังมาพบกับพระราชยานกวีนะคะแห่งวัดพระราม 9หรือเป็นที่รู้จักกันในนามของท่านเจ้าคุณปิยโสพลค่ะ เราไปพบกันเลยนะคะ
ขอเจริญพร
กราบนมัสการท่านเจ้าคุณค่ะ
เจริญพร
ในปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางญาติโยมก็คงมีโอกาสได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางวัดมากมายเลยในช่วงที่ผ่านมาทางวัดมีกิจกรรมใดที่ให้ทางญาติโยมต่างๆได้มีโอกาสมาทำบุญได้มีโอกาสมาสงบจิตสงบใจบ้างคะ
ก็ขอเจริญพร ให้ทราบว่า ธรรมสถานเราปิดไป ช่วงโควิดเนี่ย3 ปี ปิดเหมือนกับที่โรงเรียนปิดโรงงานปิดอะไรปิดเนี่ยโรงแรมปิด ก็ปิดนานเหมือนกันจนกระทั่งหมด โควิดเปิดปาก เปิดหน้ากากได้เราถึงเปิดนะฮะ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้คนทั้งหลายก็ ไม่ค่อยได้เจอกันพอเปิดปั๊บเนี่ยก็ต่างคนต่างอยากเจอกันเข้ามาปฏิบัติธรรม ก็เหมือนโรงแรมโรงเรียนทั้งหลาย สถานที่แห่งนี้เรียกว่าธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ของวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก เปิดครั้งแรกเนี่ย 2552 นะก็ 14 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ก็ดำเนินการมา เป็นเหมือนกับที่พักใจ ที่พักใจของคนกรุง ของคนผู้สูงอายุ ของเด็กของเยาวชนที่อยากจะหาความ สงบอยากจะหาความเป็นธรรมชาติ จะสังเกตว่าที่นี่เราค่อนข้างจะ ไม่ปรุงแต่งมากให้เป็นธรรมชาติธรรมชาติมีสวนสาธารณะอยู่ข้างนี้ ในช่วงระยะเวลาที่เปลี่ยนผ่านมาเนี่ย เรามีคนมาใช้ที่นี่ประมาณปีละ 5,000 คน ใช้พื้นที่นี่นะเรา
มากมายทีเดียว
เป็นหลักสูตรนะหลักสูตรที่จัดขึ้นมา1วัน 6 โมงเช้า 6 โมงเย็น นะสำหรับเด็กสำหรับเยาวชนสำหรับคนแก่คนเฒ่ามี2 คืน 3 วัน
ค่ะ
ก็จัดขึ้น มาสลับกัน หลักสูตรของเราก็ง่ายๆเดือนหนึ่งก็ประมาณ6ครั้ง6ครั้งของเราก็มีคีตสมาธิมีอานาปานสติสมาธิมีโยคะสมาธิ อย่างคีตสมาธิก็เช่น crystal singing bowl มีโยคะเข้ามาแล้วก็มีระบบการ
ค่ะ
ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาไม่นิยมว่า ต้องมาเอาความรู้อะไรมากมายแต่ อยากจะให้คนที่มาเนี่ยเขามีความรู้มากมาย แล้วเนี่ย มากรอง มากลั่น มานิ่งมาสงบมาเย็น มันพลุกพล่านข้างนอกใช่ไหมก็มาเย็นที่นี่
ก็เป็นเรื่องที่ประเสริฐมากเลยนะคะที่ทำให้มีสถานที่ที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยมาพิจารณาตน
ใช่ฮะ
ได้ทบทวนตนนะคะอย่างเข้ามาที่วัดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีน้องเณร เยอะแยะหลายหลายหลายองค์หลายๆมาเดินแล้วก็พูดคุย
หลายรุ่นหลายรุ่น
ใช่ค่ะหลายรุ่นมากก็เรียกว่าเป็นที่พัฒนาจิตใจให้เยาวชนด้วย
ใช่ฮะมีเนนกบเนนเขียดเนนอึ่งอ่างและเนนไก่
ค่ะ ดังนั้นจะเห็นเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการคำตอบให้กับชีวิตโดยเฉพาะในช่วงปี 2566 และก่อนหน้านั้นที่มีเรื่องโควิดทุกคนจะต้องมีความทุกข์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเราต้องการมีในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณมีโอกาสแนะนำ
ใช่ เปลี่ยนแปลงไป ใช่
ญาติโยมว่าควรจะประพฤติปฏิบัติหรือคิดอย่างไรเพื่อให้ดำเนินชีวิตต่อไปในสิ่งที่ค่อนข้างผันผวนแปรปรวนไว้บ้างคะเผื่อว่าในรายการเราจะได้ให้ทางผู้ชมเนี่ยได้นำไปพิจารณาตนเช่นกันค่ะ
โลกปัจจุบันนี้เป็นโลกที่เขาเรียกว่าผันผวนคลุมเครือไม่แน่นอนแล้วก็กำกวม
ค่ะ
ผันผวนไม่แน่นอนคลุมเครือและกำกวมสี่คำนี้เป็น หลักพระพุทธศาสนาเลยซึ่งกำลังสอนให้เรา ไม่ประมาทในชีวิต อยู่ดีๆก็ตายได้เดินไปดีๆก็ตายได้ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ให้เราประมาทในชีวิต มีอะไรต้องรีบทำ ทรัพย์ที่เรามีเนี่ยทรัพย์ที่มีค่าที่สุดที่มีวิญญาณครองก็คือร่างกายเรียกว่าสวิญญาณกทรัพย์เนี่ยชีวิตของเรา ทรัพย์อื่นๆอวิญญาณกทรัพย์ทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณครองบ้านเรือนข้าวของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันก็เป็นทรัพย์ที่ บริหารจัดการได้ ถ้าสมมุติว่า เราทุกคน เห็นความตายในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะ ความตายนั้นมันจะเป็นเพื่อนที่ดีกับเราได้ไหมหรือว่าเป็นของน่ากลัว
ก็ควรจะมองให้เป็นเพื่อนเพราะอย่างไรต้องเจอเข้าสักวันค่ะ
เข้าสักวันหนึ่งใช่ฮะ วันนี้เราก็ไป วางดอกไม้จันทร์ เขาวันหน้าเขาก็มาวางดอกไม้จันทร์เรา สิ่งที่ หลวงพ่อคิดว่าน่าจะต้อง คิดก็คือว่า ชีวิตที่ผ่านมาเราโชคดีแล้ว ปีหนึ่งผ่านมาได้เนี่ยนะขึ้นปีใหม่เราก็ดีใจว่าโอ้คนอื่นเราหายตายจากกันไปหมดเยอะเลยเพื่อนเรา ติดเตียงก็มีเข้า ICU ก็เยอะ แต่เรารอดมาได้
ค่ะ
แสดงว่าบุญรักษาเราด้วย หมอรักษาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่บุญรักษาเนี่ย24 ชั่วโมงเลยนะ เพราะฉะนั้น ก็ พิจารณาความไม่ประมาทผูกมิตรกับความตายไม่โหดร้ายอย่างที่คิดหรอก
เป็นคาถาที่ทำให้เราจำง่ายแล้วก็แต่ละคนอาจจะต้องไปขยายความในมิติของชีวิตตนเอง
ใช่ ก็หลวงพ่อสอนคนว่าให้ภาวนาว่าก่อนนอนเนี่ย
นะคะ
หลับสบายตายสงบพบนิพพานหลับสบายตายสงบพบนิพพาน หลับสบายตายสงบพบนิพพานเป็นการโปรแกรมจิตของเราก่อนหลับ
ค่ะ ก็เรียกว่าถ้าอยู่ให้สงบเย็นเป็นประโยชน์เราก็ต้องไม่ประมาทมีสติในการดำเนินชีวิตนะคะเราคงหลับสบายทุกคืนทีนี้
ใช่ ใช่ แน่นอนเลย
ท่านเจ้าคุณคะในช่วงระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากความผันผวนแปรปรวนไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันสะสมค่ะ
ใช่
พอสะสมปุ๊บเนี่ยคนรุ่นใหม่ เด็กเยาวชนหรือว่าคนโดยเฉพาะที่มีความเครียด ก็เกิดบางสิ่งบางอย่างเป็นจำนวนมากเลยคือโรคซึมเศร้าใช่ค่ะ
ซึมเศร้า ใช่
ทีนี้โรคซึมเศร้าถ้าเราเริ่มรู้ตัวล่ะเราควรจะมีหลักคิดหลักปฏิบัติต่อตนเองเพื่อยับยั้งหรือว่าจะต้องทำอย่างไรมาเข้าวัดไหมหรือไม่ต้องเข้าวัดหรอกแต่ต้องทำอย่างไรค่ะ
โรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดจากการอยู่กับตัวเองมากเกินไป อะไรเป็นเหตุให้เด็กอยู่กับตัวเองมากเกินไปให้คนอยู่กับตัวเองมากเกินไป ก็คือฝ่ามือเรานี่แหละ ฝ่ามือของเราเนี่ยที่เราจิ้ม เป็นเหตุให้เรา นิ่งแต่ร้อนรน ข้างในร้อนรนวิ่งตลอดข้างนอกนี่นิ่งนะนิ่งอย่างรูป
คือเห็นอยู่กับตัวก็ตามแต่จริงๆแล้วฟุ้ง
ใช่ฮะ ฟุ้งไปไกลไปโลกไปบางคนก็อยากทดลองอยากเรียนแบบอยาก
ค่ะ
มันเหมือนกับเรานั่งสมาธิแต่ใจเราวิ่งอ่ะ แต่นี่แทนที่จะวิ่งด้วยใจด้วยอารมณ์มันก็มาวิ่งด้วยเทคโนโลยี
ค่ะ
มันก็จะทำให้เรา ไม่ได้เดินไม่ได้ขยับเขยื้อน ไม่ได้ ออกแดด ไม่มีสังคมที่เป็นคนจริง สะสมวิธีคิดที่เขาป้อนเข้ามาเช่นเกมรุนแรง ราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทอยู่ที่นั่นหมดเพราะฉะนั้นเด็กจะต้องมีความอดทน
ค่ะ
อดกลั้นกับเทคโนโลยีที่มันยั่วยุ ถ้าเราอดทนอดกลั้นได้เนี่ยมีดโกนมันก็ไม่บาดหัวใจเรา
ในช่วงนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณนะคะที่ให้คำแนะนำอย่างน้อยๆช่วงปลายปีนี้เราจะได้ตั้งโจทย์กับตนเองว่าที่กำลังจะดำเนินต่อไปในช่วงปีหน้านั้นเนี่ยเราต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาท
ใช่ฮะ
เราต้องตั้งอยู่ด้วยสติแล้วที่สำคัญก็คือเราต้องรู้จักหาเรื่องกิจกรรมและสถานที่ที่ดึงเราออกจากใบมีดโกนก็คือโลกเสมือนที่บางทีก็เป็นโลกที่ไม่จริง คุณผู้ชมที่เคารพคะวันนี้เรามาได้รับ แนวทางการดำเนินชีวิตสำหรับพิจารณาปีหน้าจะเป็นอย่างไรกันจากท่านเจ้าคุณปิยโสพลหรือพระราชยานกวีแห่งวัดพระรามเก้ากันไปแล้วยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีเรื่องน่าสนใจเพื่อติดตามในวันพรุ่งนี้ต่อไปสวัสดีค่ะ
หวังยังรอเธอ
ท่านที่สนใจรับปฏิทินธรรมคำกลอนพุทธทาสปี 2567 ชุดชีวิตใหม่นะคะช่วยกรุณาส่งซองเปล่าขนาด A4 ค่ะติดสแตมป์35 บาทส่งมายังสำนักพิมพ์สุขภาพใจตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ฉัน เป็นกำลังใจ